และอันเนี้ยครบอย่างเงี้ยนะครบอุปกรณ์ครบทุกอย่างครบนะครับคีปเอาไว้หมายความว่าเก็บเอาไว้ให้มันเป็น สิ่งที่เราจะต้องทำงาน นะครับยูนิฟอร์มพวกนี้มันทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเขาเกิดความปลอดภัย ถูกไหมครับมันเกิดความปลอดภัยใส่ชุดอย่างพี่อย่างเงี้ยไปวิ่งเนี่ย ไม่ทันหรอกต้องเป็นชุดอย่างนี้รองเท้าต้องเป็นรองเท้าที่สบายที่สุดทำงานได้ง่ายที่สุดพื้นรองเท้าอย่างเงี้ยมีแผ่นรองไหมน้องรัก
ครับ
มีแผ่นรองเท้าไหม
นี่ครับ
มีซื้อมา
มากับรองเท้า
นะครับแผ่นรองเท้าเนี่ยถ้าอยู่ที่กรุงเทพโรงพยาบาลตำรวจน้องไปเบิกได้เลยนะปีละ1 ครั้ง 1,250 บาทเบิกได้ฟรีเลย รู้ป่ะยุทธ
ยังไม่ทราบเลยครับ
เบิกได้นะครับมันเป็นสิทธิ์ หัวเข่าเจ็บไปหาหมอเลยครับเนี่ยผมจะเป็นรองช้ำ เบิกได้ถามว่าทำไมพี่พูดได้เพราะพี่เบิกมาแล้ว ถูกไหมครับพี่วิ่งออกกำลังกายมากๆเจ็บหัวเข่าหาหมอตรวจหมอบอกเฮ้ยน้องเทนพี่ขอดูรองเท้าผ้าใบมีแผ่นอะไรรองไหมไม่มีโอ้ หมอแทงให้เลย เอาไปเบิกได้มันคือสิทธิ์ของเราปีละครั้งหัวเข่าเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยเบิกได้ไปเข้ากระบวนการเขา นะครับเพราะอะไรเพราะมันคือสิทธิที่เราจะต้องรู้และเราจะต้องบอกพี่ๆน้องๆเพื่อไป เข้าใจสิ่งที่ผมบอกไหมครับลองไปดูพี่ไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลมุกเราตรวจรักษาฟรีกันทุกคนใช่ไหม พี่มาเนี่ยพี่เอาเรื่องสุขภาพมาบอกกับน้องๆพี่เอาเรื่องเนี่ยมุมมองการทำงานอย่างเงี้ยมาบอกกับน้องๆเวลาไปทำงานนะครับเวลาไปทำงานนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูห้อง